อะไรจะให้ดูแถว มันมาแล้ว อะไรอ่ะ แซ่บ ดีใจไหม สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์ลูกสาวนะครับ ซื้อของเล่นมาให้นะครับ จะมาดูนะครับว่าเขาจะดีใจไหม เขาจะทำตัวยังไงนะครับ วันนี้กำลังจะไปรับเขาที่โรงเรียนนะครับ ของเล่นนะครับ แก้วสเต็ปครับ มาดูกันว่าเขาจะดีใจแค่ไหนนะครับ คนถึงโรงเรียนน้องแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะซ่อนไว้ก่อนนะครับ ซ่อนไว้ตรงไหนดี เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์น้องทีหลังนะครับ ตอนนี้ถึงโรงเรียนน้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปรับน้องข้างบนครับอยู่ชั้นสองนะครับ ไปกันอุ้ย ทุกคนน้องยังไม่เลิกเรียนนะครับเรารอน้องเลิกเรียนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้ามารับน้องกันนะครับ รับน้องมาแล้วนะครับจะไปซื้อขนม ครับ กินอะไร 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 กินอะไร
เอามือ
เร็ว กินอะไร
ไก่
ไก่ไป
เบิ้งนะ
ขึ้นรถกันแล้ว เนี่ย มีอะไรจะให้ดูแถว
Wow.
มันมาแล้ว อะไรอ่ะ แซ่บ ดีใจไหมดีใจไหม ขอบคุณค่าก่อน บ๊ายบาย